ผมว่าต้องมีคนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แน่ ๆ ครับ
สถานการณ์แบบไหนคะ
ก็เวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าไปบ้านเพื่อนที่ต้องถอดรองเท้าอะครับ แล้วใจมันจะเต้นตุ้มๆต่อมๆมา
อ๋อ ลุ้นใช่ไหมคะว่า วันนี้จะรอดไหม
ใช่เลยครับลุ้นว่าพอถอดออกมาปุ๊บ จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์โชยออกมาทักทายคนรอบข้างหรือเปล่า
เข้าใจเลยค่ะ เป็นความกังวลที่หลายคนเจอจริง
ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้ถึงแก่นเลยครับ คือเราจะไม่หยุดแค่ความเข้าใจเดิมๆที่ว่ากลิ่นเท้าเกิดจากเหงื่อกับความอับชื้น แต่จะพาไปดูเบื้องหลังจริง ๆ ในระดับชีววิทยาเลยว่า แบคทีเรียตัวไหนคือผู้ร้าย แล้วมันปล่อยสารเคมีอะไรออกมากันแน่
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอย่างพันธุกรรม อาหารที่เรากิน หรือแม้แต่สัญญาณเตือนจากโรคบางอย่าง มันเข้ามาเกี่ยวได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ เพราะข้อมูลที่เราคัดสรรมารอบนี้ คือมาจากการสังเคราะห์หลายแหล่งมาก ๆ ทั้งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ บทความทางการแพทย์ เพื่อให้เห็นภาพรวมของปัญหากลิ่นเท้าแบบรอบด้านที่สุด
โอ้โห
เรียกว่าเราจะมองเท้าของเราในมุมที่ไม่เคยมองมาก่อนเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นขอเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลยนะครับ คือเหงื่อของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหม็นในตัวเองเลยหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วคำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อยคือ ไม่เลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ โดยธรรมชาติแล้วเหงื่อที่ออกมาจากต่อมเหงื่อตรงฝ่าเท้า ซึ่งเป็นบริเวณที่มีต่อมเหงื่อหนาแน่นที่สุดในร่างกายเราเลยนะคะ จริงๆ แล้วมันใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
แต่ตัวปัญหาที่ทำให้เกิดกลิ่นเนี่ย มันเกิดจากเรียกว่าเป็นสามประสานที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวค่ะ
สามประสาน
ค่ะ นั่นก็คือเหงื่อ แบคทีเรียประจำถิ่น แล้วก็เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วค่ะ
โอ้โห เป็นทีมเวิร์กเลยนะครับ งั้นขอเจาะตรงแบคทีเรียประจำถิ่นหน่อยครับ คำว่าประจำถิ่นนี่ หมายความว่ามันอยู่กับเราตลอดอยู่แล้ว ไม่ใช่เชื้อโรคที่เราไปติดมาจากข้างนอกหรือครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นจุลินทรีย์ที่อาศัยบนผิวหนังเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ตัวการหลักที่งานวิจัยหลายชิ้นชี้เป้าตรงกันเลยก็คือแบคทีเรียในกลุ่มที่ชื่อว่า Brevibacterium ค่ะ
Brevibacterium
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ทำงานตัวเดียว
อ๋อ มีทีมด้วย
มีทีมค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆแบคทีเรียประจำถิ่นอื่น ๆ ที่เราเจอบนผิวหนังเป็นปกติอยู่แล้วเข้ามาร่วมวงด้วย
ครับ แล้วพวกมันทำอะไรครับ
พวกมันจะมองว่าเหงื่อกับเซลล์ผิวหนังที่หลุดลอกของเราเนี่ย เป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์ชั้นเลิศเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอพวกมันได้กินอาหารชั้นเลิศของเราเข้าไป กระบวนการต่อไปคืออะไรครับทำไมผลลัพธ์ที่ออกมาถึงกลายเป็นกลิ่นเหม็นไปได้
พอแบคทีเรียย่อยสลายกรดอะมิโนในเหงื่อกับเซลล์ผิวหนังของเรา สิ่งที่มันปล่อยออกมาก็คือโมเลกุลของกลิ่นที่ลอยขึ้นมาในอากาศได้ ที่เรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ volatile organic compounds ค่ะ
อ๋อ
เหมือนเป็นไอระเหยเล็กๆ ที่ส่งกลิ่นออกมาจากเท้าของเรา ซึ่งสารเคมีแต่ละตัวก็ให้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ต่างกันไป
มีตัวไหนเด่นๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ ตัวเด็ดๆเลยก็อย่างเช่นเมทเทนไทออลหรือมีเทนไทออลซึ่งเป็นสารประกอบซัลเฟอร์
ซัลเฟอร์
ใช่ค่ะทำให้เกิดกลิ่นคล้ายๆก๊าซไข่เน่า
โห
แล้วก็มี propionic acid ที่ให้กลิ่นเปรี้ยวๆ และที่น่าสนใจมากๆ คือ isovaleric acid ค่ะ ตัวนี้จะให้กลิ่นอับๆคล้ายชีส
กลิ่นคล้ายชีสมิน่าล่ะครับ เคยได้ยินฝรั่งใช้สำนวน cheesy feet แสดงว่ามันมีที่มาจากสารเคมีตัวนี้นี่เอง
ใช่เลยค่ะ
โห มันคือโรงงานเคมีบนเท้าเราดีๆ นี่เอง ซึ่งมันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า ถ้ากระบวนการมันเหมือนกันทำไมผลลัพธ์ของแต่ละคนถึงต่างกันขนาดนั้น บางคนแทบไม่มีกลิ่นเลย มันต้องมีปัจจัยอื่นอย่างพันธุกรรม เข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆ ใช่ไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงและมีนัยสำคัญมากเลยค่ะ พันธุกรรมเป็นตัวกำหนดการทำงานของต่อมเหงื่อเลย
อ๋อ
บางคนถูกโปรแกรมมาให้มีเหงื่อออกที่เท้าเยอะกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติ ซึ่งก็แปลว่าพวกเขามีวัตถุดิบตั้งต้นให้แบคทีเรียเอาไปผลิตเป็นกลิ่นได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ
เรื่องพันธุกรรมเนี้ยน่าสนใจครับ แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ อย่างเรื่องเพศที่คนชอบพูดกันว่า ผู้ชายเท้าเหม็นกว่าผู้หญิง ผมก็เคยได้ยินมาว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วย เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
เป็นเรื่องจริงและมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
ปัจจัยแรกก็คือเรื่องสรีรวิทยาและฮอร์โมนที่พูดถึงเลย ผู้ชายโดยเฉลี่ยมีต่อมเหงื่อที่เท้าเยอะกว่า และฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็ไปกระตุ้นการผลิตเหงื่อด้วย
อืม
ปัจจัยที่ 2 คือพฤติกรรมค่ะ ผู้ชายมักจะใส่รองเท้าที่ปิดทึบ ระบายอากาศไม่ดี อย่างรองเท้าหนัง รองเท้ากีฬาเป็นเวลานานกว่า
จริงครับ
และมีกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกเยอะกว่า แล้วปัจจัยสุดท้ายที่บางครั้งอาจถูกมองข้ามคือเรื่องสุขอนามัยค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอปัจจัยภายในร่างกายมาเจอกับปัจจัยภายนอก อย่างรองเท้าที่ไม่ระบายอากาศ มันก็เหมือนสร้างสภาวะที่ perfect ให้แบคทีเรียเติบโตเลย และเรื่องอาหารล่ะครับ เกี่ยวด้วยหรอครับ
เกี่ยวมากกว่าที่หลายคนคิดเลยค่ะ อาหารบางอย่างนี่เป็นตัวเร่งชั้นดีเลย
เดี๋ยวสิครับ อาหารเนี่ยนะ นึกว่าจะมีแค่เรื่องความสะอาดเสียอีก มีอะไรบ้างครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ที่น่าประหลาดใจเลยนะคะคือดาร์กช็อกโกแลตหรือน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะพวกนี้มีคาเฟอีน และสารให้ความหวานที่ไปกระตุ้นต่อมเหงื่อโดยตรง หรืออย่างเวย์โปรตีนที่คนออกกำลังกายชอบทาน
ครับครับ
เมื่อร่างกายย่อยกรดอะมิโนปริมาณสูงๆ ก็จะปล่อยสารประกอบซัลเฟอร์ออกมากับเหงื่อมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีพวกถั่วของดอง หรือขนมหวานที่มีสารอาหารที่แบคทีเรียชอบทำให้พวกมันแบ่งตัวได้เร็วขึ้นไปอีกค่ะ
ไม่เคยนึกเลยว่าดาร์กช็อกโกแลตจะเกี่ยวกันได้ พอทั้งหมดนี้มารวมกับสภาพในรองเท้าของเรา
ใช่เลยค่ะ สภาพแวดล้อมในรองเท้าที่เราใส่ทุกวัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับห้องซาวน่าส่วนตัวของแบคทีเรียเลย
อือหื ม
มีทั้งความร้อน ความชื้น และอาหารครบครัน ยิ่งถ้าใส่ถุงเท้าที่ทำจากวัสดุสังเคราะห์อย่างไนลอนหรือโพลีเอสเตอร์ ที่ไม่ค่อยซับเหงื่อ
ครับ
ก็เหมือนเราล็อกประตูห้องซาวน่าให้พวกมันปาร์ตี้กันได้เต็มที่เลยค่ะ
ฟังดูแล้วซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลิ่นมันไม่ได้แค่เหม็นธรรมดา แต่แรงจนผิดสังเกตมากๆ แบบนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่จริงจังกว่านั้นได้ไหมครับ
เป็นไปได้สูงค่ะ และเป็นประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลย มีภาวะหนึ่งที่เรียกว่าโรคเท้าเหม็น หรือชื่อทางการแพทย์คือ pitted keratolysis
Pitted keratolysis
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่เท้ามีกลิ่น แต่เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังชั้นนอกสุดจริง ๆ อาการสำคัญนอกจากกลิ่นที่รุนแรงมากแล้ว ถ้าลองสังเกตที่ฝ่าเท้าจะเห็นหลุมเล็กๆ หรือรอยแหว่งตื้นๆ เหมือนโดนหนอนเจาะ โดยเฉพาะบริเวณที่ลงน้ำหนัก
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
และบางคนอาจจะรู้สึกว่าถุงเท้ามันเหนียวติดกับฝ่าเท้าเวลาถอดเลยค่ะ
อืม
นอกจากโรคนี้โดยตรงแล้ว ภาวะอื่นๆ ก็ส่งผลได้เหมือนกันค่ะ เช่น ความเครียดรุนแรง ภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ หรือแม้แต่การขาดแร่ธาตุสังกะสีก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
และที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน เพราะมีความเสี่ยงที่แผลเล็กๆ ที่เท้าจะติดเชื้อได้ง่าย ถ้ามีกลิ่นเท้าผิดปกติร่วมกับมีแผล ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
โอ้โห ฟังมาทั้งหมดนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยครับ และทีนี้พอเรารู้ถึงต้นตอทั้งหมดแล้ว เราจะเอาไปจัดการกับปัญหานี้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างครับ ต้องเริ่มจากตรงไหนดี
เราเริ่มได้จากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือสุขอนามัย
ครับ
ล้างเท้าด้วยสบู่ทุกวัน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เช็ดให้แห้งสนิท โดยเฉพาะตามซอกนิ้วเท้า
ซอกนิ้วนี่ตัวดีเลยครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นเป็นเทคนิคที่หลายคนมองข้าม คือการสลับสวมรองเท้า ไม่ควรใส่คู่เดิมติดกันเกิน 2 วัน เพื่อให้รองเท้าได้มีเวลาพักระบายอากาศ และแห้งสนิทจริง ๆ ค่ะ
แต่เรื่องการสลับรองเท้าเนี่ยผมว่าหลายคนทำยากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องใส่คัชชูไปทำงานทุกวัน แค่การทำให้มันแห้งสนิทจริง ๆ นี่ก็เป็นเรื่องท้าทายละ มันมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ถ้าทำได้ยาก การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ที่มีงานวิจัยว่าระบายอากาศได้ดีกว่าหนังแท้ด้วยซ้ำ แถมยังเบาและทนทานกว่าด้วยนะคะ
อ๋อ
ส่วนถุงเท้า การลงทุนกับถุงเท้าผ้าฝ้าย100%เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากค่ะ เพราะช่วยซับเหงื่อและระบายความชื้นได้ดีกว่าวัสดุสังเคราะห์แบบเทียบกันไม่ได้เลย
แล้วถ้ามองไปที่แนวทางจากธรรมชาติล่ะครับ มีอะไรรองรับในเชิงวิทยาศาสตร์บ้างไหม
มีค่ะ และน่าสนใจมากด้วย อย่างงานวิจัยของไทยเราเองจากโรงพยาบาลอุดรธานี พบว่าสารสกัดจากสมุนไพรใกล้ตัวอย่าง ทองพันชั่ง เปลือกมังคุด และกานพลู มีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียตัวการได้ดีเลย
โหของไทยเราก็มี
มีค่ะ และในระดับสากลก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหย หรือ essential oils ซึ่งพบว่ามันไม่ใช่แค่ให้ความหอมเพื่อกลบกลิ่นนะคะ
ครับ
แต่น้ำมันหลายชนิดมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย Brevibacterium ได้อย่างมีนัยสำคัญ ตัวที่โดดเด่นมาก ๆ คือน้ำมันไม้จันทร์ sandalwood geranium และ vetiver ค่ะ
ชื่อคุ้นๆนะครับ
ที่น่าทึ่งคือส่วนผสมเหล่านี้มักจะพบในน้ำหอมแบรนด์ดังระดับโลกด้วย
สุดยอดเลยครับ สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า กลิ่นเท้าไม่ใช่แค่เรื่องของเหงื่อกับความอับชื้น แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการทางชีวเคมีที่ซับซ้อนบนเท้าของเรา ซึ่งถูกควบคุมโดยปัจจัยมากมาย ตั้งแต่ยีนที่เราได้รับมา ฮอร์โมน อาหารที่กิน ไปจนถึงรองเท้าที่เราเลือกใส่ในแต่ละวัน
ถูกต้องค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่น่าสนใจให้ได้ไปคิดกันต่อนิดนึง
ครับผม
คือที่ผ่านมาเราพยายามจะคิดหาวิธีกำจัดหรือฆ่าแบคทีเรียที่เท้าให้หมดสิ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หาทางฆ่ามันให้เรียบเลย
แต่ในอนาคตอันใกล้แทนที่เราจะกำจัดพวกมันทั้งหมด อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะใช้แนวคิดเรื่องไมโครไบโอมเข้ามาช่วย
ไมโครไบโอม
ค่ะ คือการนำแบคทีเรียชนิดดีที่ไม่สร้างกลิ่น เข้าไปตั้งรกรากแทนที่พวกตัวร้าย
อ๋อ เหมือนส่งทหารดีไปยึดพื้นที่คืน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อสร้างสมดุลของระบบนิเวศบนฝ่าเท้าขึ้นมาใหม่ ซึ่งนี่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอและยั่งยืนกว่า ที่เราเคยทำกันมาก็เป็นได้ค่ะ